มันเป็นสัตว์สองเพศเนาะค่ะปลาไหลต้องเล่าก่อนว่ามันจะกลับไปกลับมา
ครับ อืม
ตรงช่วงที่มันจะไข่มันสิสั่นๆเหียนๆไหมค่ะป้อมๆ
ครับ อ๋อมีการยืดการหดพร้อมป่ะ
<laughs> แม่นคันเป็นช่วงตัวผู้ก็จะตัวยาวๆแล้วก็คันใหญ่คักๆก็จะเป็นเพศผู้ไปเลยจังซี้ไหมค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
อัน
อยู่ในตัวเดียวเลย
นี้ตัวเดียวเลย
แล้วเฮานี่มาใส่เห็ดหยังครับนี่อัน
เพิ่นมักอยู่ตาข่ายไหมคะอยู่มักอยู่จั่งซี้เพิ่นนอนฝันกันไหมแล้วพี่ว่ามันทำความสะอาดง่ายกว่าอย่างอื่นเนาะนี่ล่ะกะละมังเฮาซื้อตามร้านขายต้นไอ้ของทุกอย่าง20หรือว่าเฮาจะใส่เป็นกระถางอิหยังก็ได้จ้ะที่บ่แม่นกะละมังที่ให้มันอยู่ดินแหมแล้วก็เจาะรูข้างล่างเนาะเอาดินใส่
ครับ อ๋อ ครับ ดินนี่จำเป็นต้องเป็นดินพิเศษหรือว่าชนิดใดบ่ครับ
ดินนี้เป็นดินเหนียวจะดีค่ะสินี่
อ๋ออันนี้ก็สิเป็นกระถางต้นไม้นี่จำเป็นต้องเจาะรูหรือว่าต้องตัดหรือหยังบ่ครับ
แบบนี้ ตัดก้นแล้วก็คว่ำลงเลยค่ะเฮ็ดห้างไข่ให้เพิ่นเฮ็ดหม้องให้เพิ่นไข่ไหมคะ
ผม ครับเฮ็ ดทางไข่
ที่วางไข่ปลาไหล
ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ EP นี้อยู่ที่ฟาร์มปลาไหลนะครับเป็นการเลี้ยงปลาไหลสร้างรายได้นะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับพี่
จ้าพี่ชื่อพี่อุนะคะอยู่ บ้านโคกสาราทองตำบลเนินน้ำเกลี้ยงอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ
ตอนนี้เขาอยู่ฟาร์มยังครับ
ฟาร์มเตชินฟาร์มค่ะ
เป็นฟาร์มเลี้ยง
ปลาไหลจ้ะเฮ็ดปลาไหล
ปลาไหลครับอย่างอื่นนะครับเนาะ
จ้าเป็นการเฮ็ดเกษตรอย่างอื่นนำ
เดี๋ยววันนี้สิพี่อุพายางชมในสวนในฟาร์มเลี้ยงจังใดดูแลจังใดนะครับเนาะ
จ้ะ
ทางหลังเลยครับ
ข้างหลังนี่เป็นปลาไหลขุนเนาะค่ะเนาะคือเฮาขุนน้ำใสก่อนที่สิเฮาเอาไปเฮ็ดพันธุ์นะคะ
ครับ อันนี้เป็นบ่อขุนขนาดเท่าใดครับบ่อเฮาเนี่ย
ขนาด ประมาณ1 ตารางเมตรนั่นแหละค่ะ
ครับ 1 คูณ 1 เนาะ
จ้ะ นี่คือเราขุนน้ำใสเนาะ
อยู่นี่เลี้ยงบ่อซีเมนต์แม่นบ่ครับแตะเก่านี่เป็นบ่อหยังครับนี่
จ้ะ แต่เก่าเป็นอันบ่อบัวค่ะ
อ๋อ
<laughs> บ่อบัวบัดนี้แล้วหัวพี่ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นบ่อปลาไหล
ครับตอนนี้เขาเฮ็ดอย่างนี้นอนเว้นบ่ครับแม่นบ่
ขุน เรานอน จ้ะจกเราออกมา
รุ่นนี้ประมาณจักเดือนหรือว่าจัก
รุ่นนี้ก็มีตั้งแต่8
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ถึง 12ล่ะค่ะ
ครับ
มานี่เพราะว่าคัดใส่ซ้ำกันมาไว้ไล่เลี่ยกัน
เป็นบ่อขุน
จ้ะ
เอามาเลี้ยงเพื่อที่จะพักบ่ครับพักชั่วคราวจั่งซี้บ่หรือว่าเป็นการขุน
เป็นการขุนเลยค่ะขุนเพื่อที่เฮาสิไปรอเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิจำหน่ายออกให้ลูกค้าที่เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงนำจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับผม
อยากได้ไปเพาะ
เลี้ยงนี่ขายจั่งใดครับนี่
ขายเป็นตัวตามขนาดค่ะคันตัว ใส่ประมาณนิ้วนางเนี่ยก็จะ60 บาทจั่งซี้แหมจ้ะคันเป็นแม่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยคือจั่งเกือบ2
อ่า
ขีดจั่งซี้ก็สิแม่ละ100จั่งซี้แหมจ้ะ
เดี๋ยวพี่อุถือขึ้นมาได้บ่ครับ ถ้ารุ่นนี้ประมาณหรือว่าจับในข้างในก็ได้ครับ
มาพี่ ถ้ารุ่นนี้ก็จะประมาณแม่ละ100จ้ะ
อืม
อันนี้ก็คือพร้อมไข่เนาะ
ตัวนี้อ๋อมีไข่พร้อมบ่ เบิ่งจั่งใดครับว่าเป็นไข่หรือบ่ไข่
<laughs> มีไข่บ่ท้องมันจะเป็นเอาไว้แล้ว <laughs> อวัยวะข้างล่างมันจะแดงๆไหมจ๊ะมันก็สิเป็นช่วงตัวเมียเนี่ยมันจะสั้นๆจ้าคันตัวมันเป็นสัตว์สองเพศเนาะค่ะปลาไหลต้องเล่าก่อน
อืม ครับ ครับ
ว่ามันจะกลับไปกลับมา
อื
ตัวช่วงที่มันจะไข่มันสิสั้นๆเหียนๆไหมคะป้อมๆ
ม ครับ อ๋อมีการยืดการหดพร้อมบ่
<laughs> แม่นคันเป็นช่วงตัวผู้ก็จะตัวยาวๆแล้วก็คันใหญ่คักๆก็จะเป็นเพศผู้ไปเลยจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
อัน
อยู่ในตัวเดียวเลย
นี้ตัวเดียวเลย
อืม
คัน
เขาแสดงว่าพ่อแม่พันธุ์นี่คือจับไปตัวเดียวคือเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เลยบ่
แม่นค่ะแม่นแต่ว่าเราก็จะเบิ่งตัวสั้นๆให้คันสมมุติว่าผู้ใดเอาไปลงบ่อคันผู้เลี้ยงใหม่ใหม่ส่วนมากเพิ่นสิเอาลงบ่อกลมแหมค่ะก็คือวงบ่อกลมจั่งซี้ก็จะเอา
ครับ บ่อซีเมนต์นี่บ่ครับอ๋อ
แม่นก็จะคัดตัวแม่ให้จักสามตัวผู้จักหนึ่งอิหยังจั่งซี้
ครับ อืม
ประมาณนี้จ้ะ
ถ้าซื้อเป็นแพ็คคู่หรือว่าแพ็คสี่ตัวเนี่ย
จ้ะ
ประมาณจักบาทครับ
แพ็กสี่ตัวคันไซส์เมื่อกี้นี่ก็จะ400บาทเนาะค่ะคันสมมุติว่าเราเอาไซส์น้อยลงมาก็ประมาณ240บาทค่าส่งก็ลูกค้าออกเองเพราะว่าส่วนมากเราจะขายทางออนไลน์แหมค่ะ
ครับ อืม
ก็จะแพ็คให้อย่างดีเลยอัดออกซิเจนให้
ครับ ส่วนมากลูกค้าเพิ่นซื้อรุ่นอายุประมาณเท่าใดครับ
ส่วนมากที่เพิ่นเอาไป เฮ็ดพ่อแม่พันธุ์เพิ่นก็สิซื้อตัวใหญ่ไปเลยแหมค่ะแต่ว่าคันผู้ใดใช้หลายบางคนเพิ่นก็
ครับ
สมมุติว่าเพิ่นลง200-300ตัวจั่งซี้เพิ่นก็เอาใส่60บาทมันก็จะลดต้นทุนเนาะเพิ่นก็ไปขุนต่ออีกหน่อยหนึ่งจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม ครับผม แต่ว่าเราก็ขายทั้งแบบน้อยแบบใหญ่ก็ขาย
แม่นจ้ะขายทั้งแบบน้อยแบบใหญ่
ครับแบบน้อย 60บาทแบบ อันตัวใหญ่แล้ว100บาทจั่งซี้บ่ครับอืม
แม่นค่ะ คันตัวใหญ่มันก็ได้ไข่หลายแต่ว่าคันใหญ่คักอายุการใช้งานมันก็น้อยลงจั่งซี้แหมจ้ะก็แล้ว
อืมก็คือเฒ่าจั่งซี้
แต่
<laughs> แม่นบ่
บ่แม่นเฒ่าสิคัน4-5ขีดขึ้นก็จะเป็นเพศผู้ไปเลย
อ๋อครับ
เลาสิบ่เป็นแม่หญิงแล้ว
<laughs>
<laughs> เลาสิเป็นพระเป็นไปแล้วแหมสิบ่เป็นชีแล้วแหมค่ะ
อ๋อ โอเคครับเข้าใจเข้าใจ ครับ
ใช่ส่ำนี้กำลังพอดี
อืมก็คือเป็นไซต์ที่ทางฟาร์ม ขายดีว่าถ้ารุ่นนี้
ค่ะแม่นๆ
ครับผม จากบ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก คือกันหมดบ่ครับอยู่ในนี่
บ่คือค่ะก็จะแยกไซส์ไป
อืมเดี๋ยวขอเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งได้บ่ครับ
ก็มีไซส์น้อยไซส์ใหญ่อันนี้จะเป็น60บาทเนาะ
อ๋ออันนี้ซุมนี้มันสิตัวน้อยกว่าเนาะ
ส่วนมากอยู่นี่ก็จะเป็นแม่นจ้ะมันจะเป็นเขาจะเอิ้นวัยรุ่น
ครับ วัยรุ่นกว่า
<laughs> รุ่นเนี่ยจะประมาณนี้ไหมคะ
ซุมนี้แสดงว่าบ่อนี่ต้องผู้สาวหลายเนี่ย
เนี่ย <laughs>
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อืม
นี่
อันนี้ประมาณ5 เดือน6 เดือนบ่ครับเนี่ย
บ่หาบ่หกต้อง8แล้วค่ะ 8 แล้วแม่น
8 บ่ครับตัวเขาเป็นตัวน้อย
จ้ะ 5-6 เดือนจะได้ใช้40 บาท5-6 เดือน
อืม ครับแล้วเฮานี่มาใส่เฮ็ดหยังครับนี่อัน
เพิ่นมักอยู่ตาข่ายไหมคะอยู่มักอยู่จั่งซี้เพิ่นนอนฝันกันแหม
อืม ครับผู้ใดเป็นคน
จ้ะ
ไอเดียเลยผู้ใดเป็นคนคิดครับพี่อันนี้
ไอเดียก็เบิ่งเขาเจ้ามาคือกันแหมจ้ะพอเอามาใส่แล้วเลาก็มาฝันอยู่จั่งซี้อีหลี <laughs> แล้วพี่ว่ามันทำความสะอาดง่ายกว่าอย่างอื่นเนาะเอาไปซักไปหยังง่ายไหมคะมันต้องซักตากนำเดะทำความสะอาด
อืม ครับ อืม ครับ เอาบ่ทำความสะอาดพร้อม
แม่นจ้ะ
ก็แสดงว่ามีการเปลี่ยนอยู่เรื่อย
แม่นจ้ะแม่นอันมันต้องมีชุดเปลี่ยนไหมคะ
ๆครับ
เอาไปทำความสะอาดนำ
เลี้ยงปลาไหลนี่ เอาหยังให้อาหารครับเอาหยังเป็นอาหาร
ปลาไหลนี่ใส่อาหารอยู่นี่ใส่อาหารกบค่ะอาหารกบกลาง
อาหารครบ ให้ดูบ่หรือว่าให้หลายปานใดครับเนี่ย
ให้หลายบ่คันก็เฉลี่ยใส่ต่อโตน่ะค่ะที่แรกเราเบิ่งก่อนคือพี่เบิ่งเคยเอาใส่ให้โตสองโตจั่งซี้คันใส่นี่เพิ่นก็กิน2-3เม็ดหนึ่งจ้ะเราก็เฉลี่ยเบิ่งเอาต่อโตเดะ
ครับ
อยู่นี่ก็ใส่ทัพพีหนึ่ง
อืม ครับ
ทัพพีหนึ่งห่าลางเทื่อก็บ่เบิดแหมเราก็มาสังเกตเอาคันคนเลี้ยงคันเราใส่หลายน้ำมันเสียเวลาถ่ายน้ำมันก็ได้ถ่ายดู๋จั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ ครับผม
เราเลี้ยงเราต้องสังเกตนำบ่เปลืองค่ะปลาไหลบ่เปลืองเหงื่อ
อืม อยู่ในฟาร์มเรานี่เลี้ยงหลายปานใดครับ
หมายถึงอันที่ขุนอยู่บ่ตอนนี้
ทั้งหมดเลยครับ
โอ้ยทั้งเบิดเลย
โดยคาดเดาว่า
น่ะ คาดเดาแต่แม่พันธุ์ก็ บ่แม่นเป็นพันกว่าฮอดอยู่เดะเนาะเทิงในบ่อจ้ะ
อ๋อครับ ครับเดี๋ยวสิให้พาไปเบิ่ง นะครับว่าเลี้ยงแบบใดแหน่แล้วก็จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงเป็นมาจั่งใด
แม่นค่ะมันกระจายอยู่
นะครับเนาะ
จ้ะ
โอเคครับ
ได้เดี๋ยวพาไปดูอันนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์คือกันจ้ะแต่ว่าเป็นอีกในลักษณะหนึ่งก็คือเราเลี้ยงในวงบ่อเนาะบ่อ 80จ้ะ
ครับ วงบ่อซีเมนต์ ขนาดเท่าใดครับพี่เนี่ย
80ค่ะความสูงก็จะมีถึง60มันเป็นบ่อบักนาวเก่าแหมแต่ว่าเราต้องต่อขึ้นมาอีกเดี๋ยวปลาไหลเพิ่นสิออกแหมค่ะ
อืม ครับ อ๋อนี่เฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่จะกั้นบ่ให้เขาออก
แม่นบ่ให้เขาออกเวลาเขาออกหากินกลางคืนหรือว่าฝนเพิ่นจะบืนแหมค่ะ
ครับแล้วการใส่ ทางในหรือว่าอุปกรณ์ที่อยู่ทางในล่ะครับ
การใส่ข้างในเดี๋ยวเบิ่งบ่อนั้นจะเห็นชัดกว่าเนาะก็จะเป็น
ครับ การเตรียมบ่อ
ดินสองส่วนหรือดินกับน้ำคนละครึ่งเลยก็ได้จ้ะ
ครับ
ค่ะหรือจะดินสองส่วนน้ำส่วนหนึ่งก็ได้แล้วเราก็ใส่อิฐกั้นจั่งซี้
อืม อ๋อพี่ใส่อิฐกันแม่นบ่
ใช่แล้วก็เฮ็ดปล่องไข่ตรงนี้เนาะ
ครับ
นี่คือที่ให้เขาไข่
อ๋อ
เนี่ยคือกระถาง5 นิ้ว
ทีนี้ หม้องวางไข่
แม่น
อืม
ก็คือ คล้ายๆกับเราย่อ จากบ่อใหญ่ ลงมามันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้
ครับ
ก็จะไข่คือกันจ้ะ
อยู่นี่ ครับการรอดหรือว่าการเลี้ยงคือกันบ่ครับ
คือกันเบิดจ้ะแตกต่างแค่พื้นที่ที่อยู่ซื่อๆ
เลี้ยงคือกันหมดเลย อืม
ค่ะ
จั่งบ่อหนึ่งเราสิสามารถลงได้ประมาณจักตัวครับ
บ่อหนึ่งลงได้3-4 ตัว อันนี้คือ80เนาะแต่ว่าพี่สิลง4เบิดเลย
ครับ
ลง4ตัวบ่อละ4ตัว
สี่ตัวอันนี้เป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์นี่เนาะ
จ้าพ่อแม่พันธุ์
ครับ อันนี้ก็มาให้อาหาร มื้อละจักเทื่อนี่ครับ
ให้อาหารคันบ่พ่อพันธุ์เราจะให้มื้อเว้นมื้อหรือมื้อหนึ่งเว้น2มื้อจั่งซี้จ้ะแล้วแต่
ครับผม
นี่ไงเสียงมันกินดังจ๊อบ ใช่ไหม
อ๋อ กินอาหารพร้อมบ่
เหมือนเสียงมันตอดเมื่อกี้น่ะ
มีบ่ครับ เออเนี่ย
มันกำลังออกหั่นเด้ นั่นไงมันกินเห็นไหม
อัน ครับผม อันนี้อีหยังน้อนี่เนาะครับ
อันนี้ก็เป็นลูกขุนของเราเนี่ยแหละจ้ะตั้งแต่ เลี้ยงมาก็อันนี้คือปลาไหล4เดือนเนาะ
อะไร4 เดือน
จ้า4เดือน
อ๋อปาดปากกาได้ตัวนี้ อ๋อมันคดกันอยู่บ่ครับ
มักอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนจั่งซั้นล่ะจ้ะยามกินก็มักแย่งมักชิงธรรมชาติเขา
อ๋อ รุ่นนี้นี่ประมาณจัก
อายุ4เดือนค่ะ
อายุ4 เดือน
100ตัวค่ะ
อ๋อที่ออกจากกันกระบอก ไข่นั่นบ่ครับแม่นบ่ที่พอออกจากไข่นั่นบ่
จ้านับจากมื้อที่ฟักออกจากไข่แล้ว
อ๋อ
แม่น4เดือน
ออกจากไข่เอามา ใส่อันนี้บ่ครับ
จ้า เอาออกจากห้างไข่เราเอามาล้างทำความสะอาดแล้วเราก็เอามาฟัก
ครับ
นี่จ้ะมาอนุบาลไว้ในนี้
อืม อันนี้คือที
ที่ตักขึ้นมา
ที่ตักขึ้นมาแล้ว
จ้ะ
ตักขึ้นมาแล้วก็สิมาเป็นจั่งซี้เห็นบ่ครับ
ท่านได้ฟัก แม่นค่ะ
อืมอันที่อยู่ในฟอร์ดนั่นบ่ครับ
แม่นค่ะนี่ล่ะคือไข่ปลาไหล เราต้องล้างขอดเพิ่นออกเดะ
ไข่ปลาไหล ครับ
จ้ะนี่คือไข่แท้ๆของเพิ่นเราจะมีลูกออก
อืม อันนี้ก็แต่ละบ่อเลยบ่ครับพี่ เออแต่ละ
อันนี้ แล้วแต่จังหวะถ้าเราตักขึ้นมาพร้อมกันเราสามารถเอามาฟักรวมกันได้จ้ะบ่ต้องแยกก็ได้
อ๋อหมายถึงว่าเอามาใส่ นำกันหมดเลยก็ได้
แม่นคันอายุเดียวกันค่ะ
ครับอืม
ประมาณนี้
เอาบัดนี้ก็สิมาเป็นอันน้อยๆนี่บ่
อัน นี้คือตัวน้อยตัวน้อยนี่ได้5-6มื้อแล้ว
ครับ
กะมื้อนี้จะเป็นการกินอาหารมื้อแรกค่ะ
อืม ครับ
ยังบ่ได้ให้อาหาร เนี่ยจะให้มื้อนี้ละมื้อแรก
อาหารมื้อแรก ให้อิหยังครับ
อาหารมื้อแรกก็เป็นอาหารลูกอ๊อดแช่น้ำค่ะลูกอาหารกลมเรานี่ล่ะ
อืม
เราแช่น้ำแล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อนหยดลงแค่นั้นล่ะค่ะ
ครับ
เขาก็จะมาดูดกินเองของเขาธรรมชาติเขา
อืม หามื้อ
จ้ะ
อ๋อ
หามื้อ
ข้างๆนี่แม่นบ่ครับนี่
อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็ใช่
อ๋อมันขดอยู่เนาะ
มันนอนแต่จ้ะกลางเว็นนี่เด้
อืม นี่บักหลายเลย ปาด
<laughs> อันนี้ก็เกือบเดือน
อันนี้ใหญ่กว่านี้มาอีกใหญ่กว่ารุ่นนี้แม่นบ่ครับ
เนี่ยอันนี้จะเกือบเดือนละจะ3สัปดาห์ได้3สัปดาห์เนาะน่าจะประมาณนี้ล่ะ
อืม ครับ ก็สิเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
จ้าแล้วแต่เราตักมาได้อันนี้
ครับ
ก็ประมาณ1สัปดาห์กว่าๆถึง1
อืม
ถึง 2 สัปดาห์ประมาณนี้มันก็จะ
ครับ แล้วก็สิมานี่4 เดือน
แม่นจ้ะ
อ๋อ อันนี้คือ วัฏจักรชีวิต <laughs> ของ
<chuckles>
อิหยังก่อของปลาไหลนะครับ เขาจำเป็นต้องใส่ออกซิเจนบ่ครับบางที
การอนุบาลสัตว์น้ำส่วนมากก็จะใส่ค่ะต้องใส่เนาะเพื่อให้ไอ้เปอร์เซ็นต์การรอดของเพิ่นหลายแหมค่ะ
ครับ ครับ
ต้องใส่
เลี้ยงคือจั่งปลาทั่วไปเลยแม่นบ่ครับ
แม่นคือกันค่ะ
อืม แต่ว่าคันเอาไปลงบ่อดินนี่จำเป็นต้องใส่บ่ครับ
บ่ใส่ค่ะบ่อดินก็คือธรรมชาติเลยแค่ไปให้อาหารกับเติมน้ำส่ำนั้น
บ่ใส่ อ๋อ
แล้วก็ระบายความร้อนแหน่กับการเปิดสปริงเกอร์ส่ำนั้นค่ะ
ครับผมอืม จั่งซี้เปิดหมดมื้อเว้นบ่ครับพี่ครับ
ก็เปิดไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ
<laughs> ครับ
เปิดไว้จั่งซี้
แล้วหลังจากที่เราเพาะ4 เดือนนะที่เราสิเอาไปใส่ต่อครับพี่
4 เดือน4 เดือนแล้วก็จริงๆแล้วต้องเอาไปลงบ่อใหญ่ตั้งแต่3 เดือนแต่ว่าอันนี้พี่จะเฮ็ดชุดนี้เฮ็ดทดลองนำนะจ้ะก็เลยเลี้ยงไว้จั่งซี้อยากรู้ว่าจั่งซี้กับพื้นที่กว้าง
ครับ
มันจะต่างกันหลายบ่ก็เลยเอาไว้แบบนี้
อืม ครับเป็นรุ่นทดลองแต่ว่าตามความเป็นจริงเราต้องเอาไปตั้งแต่3
แม่นจ้ะ
เดือน
แม่นจริงๆแล้วเอาไปลงบ่อตั้งแต่3 เดือน2 เดือนกว่าก็ไปลงบ่อกว้างได้แล้วมีอันนี้ล่ะที่แยกไว้
ครับ อืม
อยากรู้ว่าต่อไปมันจะเป็นจั่งใดเราบ่มีเปรียบเทียบเราต้องเฮ็ดเบิ่งเอาเองเนาะค่ะเนาะ
ครับ ในฟาร์มเรานี่เลี้ยง เราหลังจากนี้เราเอาไปใส่บ่ออิหยังก่อนครับ
เอาไปใส่บ่อปูนค่ะเอาไปลงบ่อปูนคันถ้าเราจะขุนน้ำใสต่อเราก็ต้องไปลงบ่อปูน
เอาไปลงบ่อปูน อืมเดี๋ยวสิให้พี่พาย่างให้เบิ่งนะครับเนาะ
จ้ะ
โอเคครับ อันนี้เป็นบ่อขุนแม่นบ่ครับพี่
แม่นค่ะ
อ่ะ
สมมุติว่าเราเลี้ยงได้ไซส์ขนาด2-3 เดือนแล้วเราก็เอามาลงขุนแบบนี้ได้เลยค่ะ
ครับเป็นหยังต้องเอามาขุนครับ
ค่ะ เอามาขุนเพื่อให้เขาใหญ่ไวค่ะใหญ่ไวเพื่อที่สิไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ต่อ
ครับ
ค่ะ
อืมขุนก่อนก่อนสิไปเป็นพ่อแม่พันธุ์
แม่นค่ะแม่นเราต้องขุนให้ได้ค่ะ
ครับ เปิดให้ผมเบิ่งได้บ่บัดนี้
ได้จ้ะเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเพิ่นจะไปนอนลี้ตอนกลางวันในท่อก็มี
อืม โอ้บักหลายเลย นี่มันนี่
นี่จ้ะจะอยู่ในท่อจั่งซี้
อืม
จะอยู่จั่งซี้
ครับ
ค่ะ
อันนี้รุ่นประมาณจักเดือนครับนี่
อันนี้ก็ประมาณ7-8 เดือนขึ้นค่ะมันปะปนกันแหมห่าลางเทื่อพี่ก็คัดจั่งซี้แหมใส่ไล่เลี่ยกันมาไว้นำกันจั่งซี้นะจ้ะ
อืม ครับ รุ่นนี้ให้อิหยังเป็นอาหารครับคือกันบ่ครับ
อันนี้ให้อาหารกบกลางค่ะอาหารกบกลาง
อืม ครับเราอยู่นี่โดนปานใดครับ โดยเฉลี่ยประมาณจักมื้อหรือว่าจักอาทิตย์
หมายถึงก่อนสิลงบ่อแม่พันธุ์นั่นบ่จ้ะ
แม่นครับผม
ก็อยู่หลายเดือนอยู่จ้ะ
ครับจนฮอดปีพุ่นละเนาะ
ก็เราจนแม่นจนฮอดปีเราจั่งย้ายลง หรือว่าห่าลางเทื่อ 10 เดือนมันโตใหญ่จั่งซี้
อืม ก็ต้องเลี้ยงไปจั่งซี้เล่นบ่ครับ ครับ
ก็คือเราเอามาขุนไว้ตั้งแต่เพิ่น 3 เดือนเนาะ2 เดือนกว่า3 เดือนก็คันมีพื้นที่ก็เอามาลงจั่งซี้ได้เลยค่ะ
อืม ข้อดีของการขุน คืออิหยังครับ
ข้อดีของการขุนก็คือได้คันเป็นปลาเนื้อมันก็จะได้ออกสู่ตลาดไวแหมค่ะ
ครับ
นั่นแหละ
จั่งเราขุนก่อนเพื่อที่จะไปลงบ่อดินนี่ดีจั่งใดครับ
ดีจั่งใดคือมันได้กินอาหารทั่วถึงเพียงพอคันไปลงบ่อดินเราเหลียวบ่เห็นแหมจ้ะจั่งไปลงบ่อกว้างจั่งซี้ว่าไซซ์มันสิได้ส่ำกันบ่สรุปแล้วก็คือเราสามารถคัดไซซ์ได้เนาะ
อืม
คือเอาส่ำนี้ส่ำนี้ส่ำนี้ไปลงเลยจั่งซี้แหมจ้ะบ่อนี้ไซซ์นี้ไปลงเลยจั่งซี้ในดิน
ครับ
คันเอาไปลงแล้วมันใหญ่ใหญ่ช้าใหญ่ไวบ่ส่ำกันมันเหลียวบ่เห็นแหมค่ะ
ครับเป็นการคัดคุณภาพก่อน
จ้า
ก่อนนำเอาไปลงบ่อดินนะครับเนาะ
ประมาณนั้น
อืมครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อดินนำเนาะครับเนาะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบ่อดินข้างล่าง
เดี๋ยวอันนี้เป็น โซนอิหยังเหรอครับนี่
อันนี้เป็นโซนบ่อเป็นบ่อเพาะพันธุ์ค่ะบ่อเพาะพันธุ์เรา
บ่อเพาะพันธุ์
จ้าก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์อยู่ในนี้เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เพิ่นจะไข่อยู่ในนี้แล้วเราจั่งค่อยตักขึ้นไปฟักอยู่ข้างบน
ครับผม
ค่ะ
พ่อแม่พันธุ์นี่รุ่นประมาณจักเดือนครับ
10 เดือนนี่ก็ถ้าเป็นปลาไหลที่เราขุนได้ที่แล้วก็สามารถเป็นได้แต่ให้ดีๆก็คือต้องเป็นปีพู้นล่ะค่ะ
อืม
จ้ะ
การเตรียมบ่อพ่อแม่พันธุ์นี่เราเตรียมจั่งใดแหน่ครับ
บ่อพ่อแม่พันธุ์อันนี้มันเป็นผ้าใบเนาะค่ะเนาะผ้าใบเนี่ยขนาด2
ครับ
คูณ 6นี่เราต้องเอากะละมังดินคือจั่งซี้เนาะค่ะกะละมังใส่ดินเหนียวลงไปไว้
ครับ อ๋อสิมีกะละมังใส่ดิน
จ้ะ
จั่งซั้นแม่นบ่ครับ
คล้ายๆธรรมชาติจ้ะให้เพิ่นไข่อยู่ในนี้แหมค่ะ
อ๋อ ครับเราเฮ็ดจั่งใดต่อครับบัดนี้เอากะละมังลงแล้ว
ค่ะ แล้วกะละมังใส่ดินดินก็จะเป็นดินเหนียวเนาะเอามาลงในนี้แล้วก็ ตอนแรกบ่ทันได้เอาลงค่ะตอนแรกล้างผ้าใบออกก่อนเราได้ผ้าใบมาใหม่ๆล้างผ้าใบก่อนน้ำหนึ่งแล้วเราจั่งขึงผ้าใบแล้วจั่งค่อยเอามาลง
ครับ อืม
ค่ะ
ครับจั่งของฟาร์มเรานี่มี
มีสองแบบแม่นจ้ะฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อปูนถ้าบ่อปูนนี่ต้องแช่ปูนก่อนถ้าเป็นปูนใหม่ค่ะคันเป็นบ่อใหม่นี่ต้องแช่ปูนก่อนจะใช้ต้นกล้วยหรือว่า
สองแบบ อันนี้สิเป็น บ่อปูน ครับ
น้ำส้มสายชูก็ได้ต้นกล้วยแช่จัก 2 อาทิตย์แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งก็ได้ค่ะ
อืม ครับ
ฝั่งนี้เอาลงแล้วจ้ะแต่ว่าก่อนที่สิลงปลาไหลหลังจากถ่ายน้ำแล้วก็เอาน้ำใหม่มาลงเนาะ
ครับ
แล้วก็เอาพวกหมู่นี้มาปลูกไว้ก่อนเนาะให้มันเป็น
เป็นพืชน้ำจั่งซี้บ่ครับ
จ้าเลียนแบบธรรมชาติก่อน
อืม ครับ
นี่ก็จะใส่ต้นบัว
เราจำเป็นบ่ครับต้องเฮ็ดให้น้ำแบบ
คุณบ่
ให้มันเต็มจั่งซี้ไหมครับหรือว่าต้องแบบจั่งใด
เต็ม น้ำนี่มันเป็นจั่งซี้ค่ะคือปลาไหลนี่สิอยู่ พยายามอย่าให้เกิน30 เซนแล้วก็เราต้องเจาะบ่อน้ำล้นทางพู้นออกเด้อค่ะ
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าเขาไม่ใช่ชอบเขาบ่ได้มักน้ำลึกแม่นจ้ะด้านนู้นจะเป็นน้ำล้น
คุณบ่ ไกลๆพุ่นบ่ครับอ๋อ ครับ
เวลาฝนตกมาถ้าเราบ่เฮ็ดน้ำล้นมันก็จะท่วมเดะเขาจะชูคอเพราะว่าธรรมชาติเขาบ่ได้อยู่น้ำลึก
ครับ
คันลึกกว่านี้ก็คือชูคอเลยค่ะ พอปลูกไม้น้ำแล้วแม่นบ่
ครับ
ไม้น้ำติดอิหยังเราจั่งค่อยเอาแม่พันธุ์มาลงแล้วก็ เอาไอ้ หม้องไข่เพิ่นมาลง เราจะเอาลงก่อนก็ได้จ้ะเนี่ย
อืม อันนี้เป็นเนี่ยครับนี่
เป็นอันนี้เป็นกระถางดำเนาะค่ะกระถางต้นไม้4-5 นิ้วนี่
อ๋อกระถางต้นไม้ธรรมดาเฮานี่บ่
แม่นจ้ะพี่เอามาตัดก้นแล้วก็เอาลง
อืม ครับ ผมเห็นบ่อนี่ให้พี่เดี๋ยวให้พี่พาไปเบิ่งบ่อนี่ดีกว่าเพิ่นจังเห็นกะละมังนำ
บ่นี่ติ
ครับ อันนี้เนาะ ก็สิเป็นกะละมังจังซี่บ่ครับอันอยู่ในน้ำมาหั่น
แม่นจ้า แม่นเป็นกะละมังจั่งซี้ล่ะนี่ล่ะกะละมังเราซื้อตามร้านขายต้นไอ้ของทุกอย่าง20หรือว่าเราจะใช้เป็นกระถางอิหยังก็ได้จ้ะที่บ่แม่นกะละมังที่ให้มันอยู่ดินแหมแล้วก็เจาะรูข้างล่างเนาะ
ครับ อ๋อ ครับ
ประมาณ
เจาะรูกะละมังพร้อม
เจาะค่ะเพื่อน้ำสิซึมเข้าหรือปลาไหลก็สามารถเข้าได้เทิงข้างบนข้างล่างคือกัน
อ๋อ ครับผม
เจาะประมาณ2รู3รูก็ได้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาดินใส่
ค่ะเอาดินใส่
ดินนี่จำเป็นต้องเป็นดินพิเศษหรือว่าชนิดใดบ่ครับ
ดินนี้เป็นดินเหนียวจะดีค่ะดินเหนียวคือเวลาโดนน้ำแล้วเพิ่นจะเละเนาะปลาไหลเพิ่นจะมุดง่ายแต่ถ้าเป็นทรายแล้วมันจะเป็นแผลไหมค่ะกับสองมันบ่สามารถเจาะรูได้ไงมันสิทลายลงถ้าเป็นทรายปลาสิเจาะรูบ่ได้
ครับ ครับ อืม ครับผมเดี๋ยวผมขอเบิ่งใกล้ๆนะครับแล้วก็สิมีกระเบื้องบ่อยู่นี่
จ้ะ แม่นกระเบื้องจั่งซี้นี่แบบนี้
กระเบื้องมาคลุม อ๋ออันนี้ก็สิเป็น
เพราะว่าเขาบ่มักอัน
กระถางต้นไม้เห็นบ่ครับ
จ้ะ
กระถางต้นไม้นี่จำเป็นต้องเจาะรูหรือว่าต้องตัดหรือหยังบ่ครับ
ตัดก้นแล้วก็คว่ำลงเลยค่ะ
ครับอ๋อตัดก้นแล้วเอาขวำลง
ตัดก้นออกตัวนี้เป็นส่วนก้นเฮ็ดแบบง่ายๆเลย
ครับเพื่ออิหยังครับพี่ครับ
เพื่ออิหยังติ <laughs> เพื่อให้เพิ่นเข้ามาไข่ในนั้นทันก้นมันตันก็เข้ามาบ่ได้ไงค่ะ
อ๋อ ครับ เพื่อให้ไข่
แม่น
อ๋อผมเห็น
เฮ็ดรังไข่ให้เพิ่นเฮ็ดหม้องให้เพิ่นไข่แหมค่ะ
ครับเฮ็ดห้างไข่
จ้ะ
ครับเป็นที่วางไข่
ที่วางไข่ปลาไหล
อ๋อมีตัวอย่างให้เห็นบ่ครับเนี่ย
มีค่ะพอดีมามื้อนี้ก็ได้เห็นไข่พอดี
ครับ เดี๋ยว
เพราะว่า
พ่อสิย่างไปเบิ่งไข่ปลาไหล
เขาก็จะไข่ในรังจั่งซั้นล่ะ
นะครับ ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งรังที่เพิ่นไข่
เลี้ยงโดนปานใดครับหรือว่าเอาลงโดนปานใดเขาจั่งสิ
ปลาไหลนี่ใหม่ๆจะบ่ไข่เด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
มันจะอย่างนั้นก็2 เดือนจั่งจะเห็นไข่เด้อค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราจะเบิ่งไข่ครับ
นี่ก็จะอยู่ในนี้ ปึ๊บ
นี่คือ
อันนี้คือไข่ปลาไหลเนาะค่ะเนาะ
ไข่ปลาไหล
อันนี้เป็นวอดเนาะ
ครับ
ก็จะไข่ในปล่อง
ออกปอดคือจั่งปลานี่เนาะ
แม่น คือปลาหมัดคือปลา
อืม ครับ
กระเดิดบ้านเราแต่ว่าไข่เขาจะเหนียวกว่า
เขาก็สิมาเลือกหม้องวางไข่เองจั่งซี้บ่ครับ
แม่น คือเขาเลือกหม้องอยู่แต่แรกแหมค่ะเนี่ยมันจะเป็นรูผู้ใดอยู่หม้องใดเพิ่นก็จะไข่หม้องหั้นจั่งซี้แหม
ครับ อ๋อ ก็สิมีรูที่เขาอั่นสร้างขึ้นมาอยู่ข้างกันบ่ครับ
แม่นแม่นค่ะนี่
เขาก็จะสร้างเข้ามาจั่งซี้
เนี่ยมันเป็นจั่งซั้น
อืม
อันนี้คือไข่ที่
ครับ
น่าพร้อมตักแล้วก็จะเป็นสีส้มก็จะได้ตักมื้อนี้ล่ะค่ะ
ครับ
เนี่ยมันจะเป็นส้มๆ
การตักนี่เอาหยังตักครับ
ตักกะใช้ทัพพีหรือว่า แนวตักลูกปลาอิหยังก็ได้ที่มันเข้าไปในปล่องกระป๋องได้ไหมคะง่ายๆใส่ช้อนใส่หยังตัก
ตักแล้วเอาไปเฮ็ดอีหยังต่อครับบัดนี้ สมมุติตักออกจากบ่อเนี่ย
ตักแล้วก็เอาไปอนุบาลไปทำความสะอาดค่ะ คือจั่งลูกปลาทั่วไป
อ๋อก็สิเป็นรุ่นทั้งเทิง
แม่นก็จะ
ครับ แล้วในช่วงที่เราปล่อยใส่บ่ออันเนี้ยเรามี เทคนิคหรือว่าการดูแลเป็นพิเศษจั่งใดครับ
ปล่อยใส่บ่อนี่
แม่นครับเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์เนี่ย
อ๋อ ก็จะมีช่วงร้อนเนาะค่ะต้องเปิดสปริงเกอร์ให้เพิ่นจั่งซี้แหมค่ะเพราะว่ามันเครียดเนาะช่วงเที่ยงๆเนี่ยคือจั่งเห็นเนี่ยอันนี้บ่ได้เปิดเต็มที่
ครับ ครับผม
ค่ะเพื่อเป็นการระบายความร้อนเนาะค่ะเนาะ
ก็จั่งซี้แม่นบ่ครับอืม
แม่นจ้ะแล้วก็จะมีเวลาเราให้อาหารจั่งซี้สองสัปดาห์ก็จะมาให้ น้ำหมัก ลงไปจักขันหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะเพื่อลดกลิ่นลดหยังจั่งซี้แล้วก็เป็นปุ๋ยของต้นไม้หมู่นี้นำเนาะ
ครับ อืม ครับ
ประมาณนี้ค่ะนอกนั้นก็บ่ต้องมายุ่งเกี่ยวหยังหลายอาหารก็มาให้มื้อเว้นมื้อสำหรับบ่อแม่พันธุ์หรือเว้นสองก็ได้จ้ะ
บ่อนี่เนี่ยประมาณจักโตครับอยู่ในบ่อผ้าใบเราเนี่ย
พี่จะไล่เป็นตารางเมตรตารางเมตรพี่จะแต่แรกๆเลยพี่จะลงไปอันนี้2 คูณ 6เนาะ
ครับ
ก็ลงตารางเมตรละ5ตัวก็จะเป็น60ตัวกันตายด้วยเนาะเพราะว่าเรามองบ่เห็นแม่นบ่ก็จะลงไปตารางเมตรละ5ตัว
ครับ อืม
มองบ่เห็นล่ะค่ะลงไปแล้ว
ครับ ครับถัวเฉลี่ยบ่อนี่ประมาณจักโตครับคาดว่า
แล้วมัน 6 ก็คือ ตอนแรกๆลงไปเลย60 ก็คือยังมันตายมันยังมันกัดกันหรือมันก็จะเหลืออยู่50จั่งซี้แหมค่ะ50ถึง60ตัว
อืม
เราต้องลงประมาณนี้สำหรับบ่อ2 คูณ 6
แล้วเราเลี้ยงโดนปานใดครับจั่งสิสามารถออกไข่ออกหยังได้จั่งซี้ ช่วงเวลา
หลังจากที่เอาปลาไหลมาลงบ่อให้เพิ่นรู้จักให้เพิ่นชินสถานที่นี่ ก็ประมาณ2 ถึง 3เดือนค่ะ
ครับ
2 ถึง 3เดือนก็จะเริ่มเห็นไข่แล้ว แล้วก็ตามฤดูกาลเพิ่นนำเด้อค่ะ
อืม ครับ
ฤดูกาลก็จะเริ่มไข่ช่วงเดือนกุมภาไปฮอดพฤศจิกาประมาณนี้จ้ะ
อืมครับ
หนาวๆก็จะพักแล้ว
แสดงว่าก็เดือนหนึ่งนี่ครับออกเอาไหมเอาไหมนะครับหนึ่งสองสามแสดงว่าปีหนึ่งนี่ออกเที่ยหนึ่งเห็นบ่ครับ
จ้ะ จ้าแม่นปีหนึ่งก็ออกเทื่อหนึ่ง
อืม ออกเที่ยหนึ่งนี่หลายปานใดครับพี่
แล้วแต่แม่พันธุ์ที่เราเอามาลงจ้ะคันสมมุติว่าอั่นแม่พันธุ์ขวบหนึ่งจั่งซี้จั่งใดก็แปะๆ200จั่งซี้
ครับ อืม
แล้วแต่ขนาดโตเพิ่นมันเถาะ
ครับ200นี่รอดหมดบ่ครับ
200นี่รอดบ่เบิดค่ะทุกชนิดสัตว์ทุกชนิดรอดบ่เบิดอยู่แล้วก็จะมีตัวอ่อนแอตัวหยังก็ตายไปนำจั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ อืมแต่
แล้วแต่
ที่รอดนี่ประมาณจักเปอร์เซ็นต์
60ถึง70ตอนนี้ที่พี่เฮ็ดได้เนาะ
อืม ครับแสดงว่า 120
ค่ะ 60ถึง 70 จ้ะ
ถึง 150ตัวนี่ได้
จ้ะ
ครับผม
ประมาณนี้
อืม บัดนี้เลี้ยงปลาไหลดีจั่งใดครับ
เลี้ยงปลาไหลดีจั่งใด เพาะปลาไหลดีตรงที่แบบว่า เราเพาะพันธุ์ขายเนาะ ลูกพันธุ์เพิ่นก็ค่อนข้างที่ราคาสูง
ครับ
รวมถึงปลาไหลเนื้อนำล่ะค่ะ
ครับ
จะต่างกันกับปลาเกล็ดเนาะ ปลาอื่น แล้วก็สองอาหารมันบ่ได้วุ่นวายหลายจั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าเราฝึกให้กินอาหารเม็ดอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่เยอะไง อย่างบ่อแม่พันธุ์จั่งซี้ก็บ่ได้มาหว่านลงทุกมื้อ
ครับ
ถือมาถ้วยหนึ่งโลหนึ่งนี่ก็สอง ห่าลางมื้อเทื่อสองมื้อก็จั่งให้เพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นบ่ได้กินหลายคือปลาอันอื่น
อืม
บ่ได้กินหลายคือกบคือหยังจั่งซี้นะ
ครับ
นี่แหละข้อที่พี่มักค่ะ
ในทางการสร้างรายได้ล่ะครับดีจั่งใดทีนี้
ในทางการสร้างรายได้แต่
ถ้าสมมุติว่าเป็นการสร้างอาชีพด้วยการเลี้ยงปลาไหลเนี่ยดีจั่งใดครับ
<laughs> มันก็ ดีตรงที่ว่าตลาดแล่นเข้าหาเราแหมค่ะ
ครับ
นี่ล่ะดีมากๆเลยตรงนี้แทบจะไม่มีขาย ซึ่งในการเลี้ยงหรือการขายสินค้าเกษตรอย่างอื่นนี่เราต้องออกหาตลาดเดะค่ะ แต่ตรงนี้คือเขาเข้ามาหาเราเอง รวมถึงแม่ค้าที่ค้าปลาไหลเนื้อนำแหม เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนเฮ็ดน้อยแหมค่ะ
อืม ครับ
นี่ล่ะข้อดี รวมถึงลูกพันธุ์ลูกหยังมันแทบจะบ่พอส่งเลยค่ะ
ณปัจจุบันนี่บ่พอส่งเลยแม่นบ่ครับ
บ่พอส่งเลย บ่พอค่ะ
อืมส่วนมากลูกค้าของเรานี่หรือว่าตลาดของเรานี่อยู่หม้องใดครับพี่
จะมาทางออนไลน์ค่ะ
ครับ
คนสนใจเลี้ยงปลาไหลหลายก็จะเข้ามาทางออนไลน์
มาซื้ออยู่หน้าฟาร์มเลยจั่งซี้บ่ครับ
เพิ่นจะโทรมาแหมค่ะ โทรมาแล้วก็ขอเบิ่งขนาดว่าเนี่ย8 บาทนี่โตส่ำใดอายุกี่เดือน
อ๋อแบบเป็นการขายผ่านรูปภาพหรือว่าวิดีโอจั่งซี้บ่ครับ
แม่นค่ะแม่นๆ
อ๋อ แต่สมมุติว่าลูกค้าอยากได้ตัวนี้ส่งจั่งใดครับนี่
ก็พี่จะอัดออกซิเจนแล้วก็แพ็กใส่ถุงแล้วก็ใส่ลังดำถังดำน่ะส่งไปรษณีย์เลยค่ะไปรษณีย์ไทยเขาก็รับให้
อืม แสดงว่าสามารถส่งทางไกลได้โดยปลอดภัยเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะส่งออกส่งเบิดล่ะค่ะ ออกตกเหนือใต้ก็คือสบายดี
อืมครับ ครับ
เนาะเพราะว่าเราอัดออกซิเจนไปแล้ว ซึ่งเดี๋ยวนี้ขนส่งมันไวบ่คือแต่กี้เนาะค่ะ
ครับ
ห่าลางเทื่อมื้อเดียวก็ฮอดล่ะ จั่งอีสานไปกลางจั่งซี้เช้ามาก็ได้รับล่ะก็มีบางพื้นที่
อืม ครับ เอาบัดนี้ถ้าท่านผู้ชมอยากติดต่อหรือว่าอยากมาเบิ่งสวนหรือว่าอยากสอบถามติดต่อได้ช่องทางใดครับ
ค่ะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ผ่าน LINE ค่ะ กับเบอร์โทรเนาะก็แนะนำให้โทรคันสิสอบถามก็โทรได้โดยตรงเลยเด้อค่ะ เพราะว่าพี่เฮ็ดงานหลายหน้าบ่ค่อยมีเวลาตอบแชตเนาะก็0918617502แล้วก็ผ่านเฟซบุ๊กก็สวนมะนาวกับสาวเลี้ยงแพะนะคะ
คือขายอยู่ในหันเลยบ่ครับ
ค่ะอยู่ในหั้นเลย
เดี๋ยวผมขึ้นไว้ทางล่างให้เนาะครับเนาะ
จ้า
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่พายางชมอยู่ในฟาร์มแบ่งปันเทคนิคการเลี้ยงปลาไหลนะครับสำหรับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ